โอ้โห ของแท้ครับ
โอเค
นี่ด่านลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ด่านโดนตำรวจเรียกไหมครับ หรือว่าจะจ่ายค่าทางด่วนได้ไหม <laughs> เฮ้ย มอไซค์เขาห้ามขึ้นนะเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวลองดูดิว่าเขาจะว่าไง
อ่า หรือว่าจะจะเที่ยวทางนู้นเลย
นี่ไง นี่ไง
เขาส่งไปละ
เอาแล้วไงราศีอะไรกับเรา
ใครส่องไฟ
เอาเอาไปอ่ะเฮ้ยดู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 
อ้าวนี่ตำรวจทางหลวงว่าไงครับ จับไหมครับมอเตอร์ไซค์
นะ
เอาไปไหนแล้วจอดแล้วอะ
นี่ไงจอดจอดจอดมันกล้ามาเนาะคนไทยก็
เฮ้ย อ๋อมันเห็นไอ้นี่ไง
ตำรวจ
เออ
กอดโอ้
จะบอกว่าให้ผ่านนะครับ
เห็นแบบแค่